มีเพลงเพราะๆมาฝาก ปรับคีย์กับอาจารย์นักดนตรีเรียบร้อยนะคะพ่อแขกให้อาจารย์นักดนตรีปรับคีย์เพิ่มขึ้นมาให้เพราะ ดนตรีเล่นชัวร์แน่แต่นักร้องเนี่ยไม่แน่นะจ๊ะ ไม่แน่ว่าจะชัวร์หรือเปล่าแต่ทำให้เต็มที่นะคะแต่ว่าอยากมอบเพลงเพราะๆเพลงใหม่ๆ ให้แฟนๆพ่อพ่อแม่ได้รับฟังกันจะได้ไม่เบื่ออีกสักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะเชิญรับฟังค่ะ ตามมึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนอนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวน กลับบ้านแค่